ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจับมือเครือข่ายธุรกิจ เอ็ม โอ ซี Biz Club เปิด Biz Shop จังหวัดราชบุรี สอง แห่ง ส่งเสริมให้เป็นแหล่งกระจายสินค้าสมาชิกเครือข่ายธุรกิจ เอ็ม โอ ซี Biz Club สร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจท้องถิ่นเห็นผลเป็นรูปธรรม ผู้ประกอบการมียอดขายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าขยาย Biz Shop ให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดโดยเร็ว พร้อมส่งเสริมสนับสนุนเครือข่ายต่อเนื่อง ตามแนวทางสร้างความเข้มแข็ง สาม ด้าน สร้างพัฒนาเชื่อมโยง เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ Micro เอส เอ็ม อี เครือข่ายพันธมิตรทางธุรกิจที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ยกระดับสู่การเป็นผู้ประกอบการค้ายุคใหม่ที่มีความเข้มแข็ง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรม วันคุ้มครองผู้บริโภคไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ สาม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การคุ้มครองผู้บริโภคผ่านสื่อหมอลำและตลกพื้นบ้าน โดยมีคณะกรรมการสภาผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ด สภาองค์กรของผู้บริโภค หน่วยงานภาคีภาครัฐ ภาคประชาสังคม และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม กรุงเทพ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โลตัส ผู้นำธุรกิจค้าปลีกในประเทศไทย จับมือ The Walt Disney ประเทศไทย ร่วมส่งมอบความสุขสุดมหัศจรรย์ให้ลูกค้าต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า ร่วมสัมผัสและเปิดประสบการณ์การช็อปสนุกจัดเต็ม ทั้งปีกับแคมเปญ Lotus World of Wonder ดินแดนมหัศจรรย์ สนุกทุกวันที่ Lotus ปีนี้จัดเต็มยิ่งกว่าเดิม เพิ่มสินค้าใหม่ๆให้ช็อปหลากหลายหมวดหมู่ ดีไซน์สวยโดนใจ เฉพาะที่ Lotus เท่านั้น พบกับสินค้าคุณภาพดี ราคาสบายกระเป๋า เริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาท พร้อมขยายช่องทางการซื้อให้ลูกค้าสะดวกยิ่งขึ้น ทั้งบน Lotus Shop Online Lotus Go Fresh และไฮไลท์สุดพิเศษกับ Disney Zone กว่า สิบ สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Lotus เท่านั้น สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรุงเทพ ฟอร์จูนทาวน์ ศูนย์รวมไอทีและไลฟ์สไตล์ชั้นนำ ย่านรัชดาพระรามเก้า ชวนเหล่าทาสแมวมาใกล้ชิดกับเหล่าน้องแมวสุดน่ารัก พร้อมกิจกรรมอีกมากมาย ในงาน Sea Cat at Fortune Town ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณ Fortune Event Space ชั้น สี่ Fortune Town รัชดาพระรามเก้า ฟินกับสตูดิโอที่ตกแต่งด้วยน้องแมวสุด cute ให้เหล่าทาสได้ถ่ายภาพฟรี รวมถึงบริการฉีดวัคซีนรวมสำหรับน้องแมวที่มีอายุ หนึ่ง เดือนขึ้นไป และทำหมันน้องแมวที่มีอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป ฟรี จากสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุข พร้อมเปิดโอกาสให้คนที่รักแมวได้อุปการะน้องแมวไร้บ้านจากชมรมรักสัตว์ โอ ซี ดี ด้วย สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก